วัวที่ตายก็คือเป็นวัวพันธุ์ผสมนะคะเป็นพันธุ์ไทยและ2วันที่ผ่านมาเพิ่งเจอสุนัขตัวใหญ่3ตัวมารุมขย้ำวัวของตัวเองตายไป2ตัวก็เลยบันทึกไปลงบันทึกประจำวันไว้เมื่อวันที่10มีนาคมที่ผ่านมา แต่ว่าเรื่องนี้คุณผู้ชมคะชาวบ้านเนี่ยเขาเชื่อว่าเป็นการตายที่มันผิดปกติถูกล้วงเอาเฉพาะตับไปกินและเชื่อว่าเป็นฝีมือของผีปอบที่ไปสิงร่างสุนัขอีกทีนึงก็เลยเชื่อว่าเป็นหมาผีปอบค่ะ
ความคืบหน้าในวันนี้ค่ะสัตวแพทย์ประจำสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดสุรินทร์ตรวจสอบเหตุการณ์นี้กันก่อนหน้านั้นเพิ่งเกิดเหตุสุนัขพันธุ์ผสมเนี่ยนะคะ3ตัวกำลังรุมกัดกินซากวัว2ตัว ต่อมา 11 มีนาคมก็ปรากฏว่าสุนัขกลับมาอีกมากัดวัวตายไปอีก1ตัวนะคะก็เลยขับรถตามฝูงสุนัขไปเห็นว่าสุนัขกลุ่มนี้มันวิ่งกลับบ้านไปก็เลยเชื่อว่าอ๋อเป็นสุนัขที่มีเจ้าของแล้วก็สันนิษฐานว่าไม่ได้เป็นโรคพิษสุนัขบ้าด้วยค่ะ